รอบรั้วปีศาจแดงกับช่วงเวลาเช้าวันพุธกลางสัปดาห์สุดท้ายของเดือนกันยายน โดยที่ค่ำคืนนี้แฟนบอลแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดทราบดีว่ามีนัดกันช่วงเวลาตีสองนะครับกับโปรแกรมแข่งขันประเดิมยูโรป้าลีกนัดแรกของฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ซึ่งเอริก เทนฮากและลูกทีมของเขามีคิวจะต้องเปิดบ้านรับมือการมาเยือนของ เอฟ ซี ทเวนเต้สโมสรจากลีกดัตช์ซึ่งมีประวัติเชื่อมโยงเคยเป็นสโมสรที่ตัวของเอริก เทนฮากเคยเป็นผู้เล่นให้ในสังกัดมาก่อนสมัยที่ตัวกุนซือรายนี้ยังมีอาชีพค้าแข้งอยู่ในช่วงยุค เก้าสิบ จะเรียกว่าเหมือนโชคชะตาก็ใช่หรือจะบอกว่าฟ้าลิขิตก็ไม่เชิงนะครับวงการฟุตบอลบางทีจะว่ามันกว้างก็ได้แต่หลายครั้งเราก็มักจะได้เห็นเรื่องราวอะไรพวกนี้ที่เกี่ยวกับผู้เล่นหรือโค้ชได้เจอกับอดีตต้นสังกัดที่พวกเขามีความสัมพันธ์อีกครั้งตัวเอริก เทนฮากเองย้อนไปช่วงเบรกทีมชาติล่าสุดก็เพิ่งจะเดินทางกลับไปเนเธอร์แลนด์เพื่อรับคุมทีม เอฟ ซี ทเวนเต้เป็นกรณีพิเศษมาในวาระเกมเกียรติยศของผู้เล่นตำนานสโมสรคนหนึ่งนะครับสะท้อนให้เห็นว่าสายสัมพันธ์ของเอริก เทนฮากกับ เอฟ ซี ทเวนเต้นั้นเป็นไปด้วยดีแต่การต้องพาแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดลงเจอกับสโมสรที่ตนเองมีสายสัมพันธ์ด้วยนี้งานก็ส่วนงานสัมพันธ์ก็ส่วนสัมพันธ์ตามวิถีมืออาชีพนะครับไทโรมาเชลได้นำเสนอเนื้อหาที่น่าสนใจคาบเกี่ยวกับวาระที่เอริก เทนฮากจะพาทัพปีศาจแดงลงสนามเจออดีตทีมเก่าสมัยเป็นนักฟุตบอลอาชีพของตนเองเอาไว้บนหน้าเว็บไซต์แมนเชสเตอร์ อีฟนิ่งนิวซึ่งแค่หัวข้อก็ถือว่าเรียกความสนใจได้แล้วด้วยคำว่าเปิดโปงความทะเยอทะยานของเอริก เทนฮากก่อนเกมสำคัญของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดโดยที่คำนำหน้าของประโยคดังกล่าวคืออยากเป็นประธานที่ทำให้ชวนคนอ่านสงสัยว่ามันยังไงกันแน่เนื้อหาหลักๆของบทความคือการ playback สมัยที่เอริก เทนฮากเป็นนักฟุตบอลอาชีพครับโดยตามข้อมูลชี้ว่าตัวเขาเคยมี trophy แชมป์ในฐานะนักฟุตบอลกับ เอฟ ซี ทเวนเต้ หนึ่ง trophy นั่นคือ เค เอ็น วี บี คัพเมื่อปี สองพันหนึ่ง และในบริบทต่างๆนั้นสามารถพูดได้ว่าเอริก เทนฮากประดุจลูกชายของสโมสรแห่งนี้มักถูกเรียกในชื่อเล่นสั้นๆว่าทักเกอร์ที่ผู้คนท้องถิ่นมักใช้สื่อถึงตัวเขาเอริก เทนฮากมีประสบการณ์เข้าชมเกมในสนามของ เอฟ ซี ทเวนเต้มาตั้งแต่วัยเยาว์จากนั้นก็เดินหน้าเข้ากระบวนการในระดับอะคาเดมี่ตอนที่มีอายุ สิบสี่ ปี ส่วนปี สองพันหนึ่ง ที่เขาคว้าแชมป์กับ เอฟ ซี ทเวนเต้นั้นถูกระบุว่าคือ part สามที่เขารับใช้ทีมหลังเคยย้ายออกไปเล่นที่อื่นแล้วกลับมาที่นี่ก่อนหน้านั้นแล้วอีกสองครั้งชัยชนะเกมบอลถ้วย เค เอ็น วี บี ครับจากการเอาชนะ พี เอส วี ไอโอเฟนโดยการโดนลูกโทษยังถือว่าน่าประทับใจในแง่ที่ตัวของเอริก เทนฮากเกมนั้นสวมปลอกแขนกัปตันทีมซึ่ง story มันปูทางมาดีครับเนื่องจากก่อนหน้านั้นช่วงปี สองพัน พื้นที่เมืองเป็น location ของสโมสร เอฟ ซี ทเวนเต้นั้นเคยเกิดโศกนาฏกรรมไฟไหม้คลังพลุส่งให้มีผู้เสียชีวิต ยี่สิบสาม รายบาดเจ็บร่วมพันคนและสร้างความเสียหายให้บ้านเรือนไปกว่า สองร้อย หลังคาเรือนถือเป็นโศกนาฏกรรมระดับประเทศและแน่นอนว่าในวัฒนธรรมของประเทศพวกเขามีถือธงเรื่องฟุตบอลกับชุมชนว่ามีสายสัมพันธ์แน่นแฟ้นกันทำให้ความรู้สึกจากเหตุการณ์ร้ายส่งผ่านมาถึงความเป็นตัวแทนสโมสรที่มาถึงตัวแทนความภาคภูมิใจของคนทั้งเมืองโดยหลังตอนที่เกิดเหตุหนึ่งวัน เอฟ ซี ทเวนเต้มีโปรแกรมลงสนามพบกับเฟยนอร์ดรอตเทอร์ดัมตัวเอริก เทนฮากกับเพื่อนๆมีการประท้วงว่าไม่อยากลงเล่นเกมแข่งหลังเหตุร้ายเพิ่งเกิดหมาดๆหลังจบเกมเขากล่าวว่าผมสัมภาษณ์หลังเกมนั้นคือเมืองโดนไฟไหม้มันหมายถึงเราลงสนามโดยไม่มีกระจิกกระใจ หลังจากนั้นผมก็ไม่ได้รับความเห็นใจใดๆผมถูกกดดันว่าต้องออกจาก เอฟ ซี ทเวนเต้ เทรนเนอร์เราตอนนั้นก็ด้วยแต่ผมยังมีสัญญากับสโมสรเฟรดลูเทนกุนซือเองก็ไม่ยอมแพ้แน่นอนผมไม่ควรพูดเรื่องภายในออกสื่อผมยังคงรู้สึกละอายใจมาจนวันนี้เพราะแบบนั้นเองครับที่ไทโรนมาเชลอธิบายว่ามันทำให้ความผูกพันที่ เอฟ ซี ทเวนเต้กับเอริกเทนฮากมีต่อกันนั้นมันพิเศษเขาไม่ใช่แค่แฟนบอลของสโมสรมาตั้งแต่อายุน้อยหากแต่เติบโตเป็นตัวแทนของสโมสรทั้งในบทบาทผู้เล่นโค้ชและผู้ช่วยผู้จัดการทีมรวมๆแล้วร่วม ยี่สิบ ปี อดีตคนเคยร่วมงานกับเอริกเทนฮากและประสบการณ์สำคัญคือก้าวขึ้นสู่ชุดใหญ่ เอฟ ซี ทเวนเต้มาด้วยกันให้สัมภาษณ์กับแมนเชสเตอร์ อีฟนิ่งนิวเอาไว้ว่าเอริกเทนฮากเขาเป็นผู้เล่นที่มีความสามารถแต่บุคลิกของเขาเป็นสิ่งที่น่าจดจำได้ง่ายกว่ามันมีครั้งหนึ่งที่เราน่าจะมีการคุยกันเรื่องแท็กติกอยู่แต่เนื่องเพราะเอริกเทนฮากไม่ใช่ผู้เล่นที่อยู่ในหัวแถวของสโมสรเวลาเขาพูดอะไรมันเลยขาดน้ำหนักและมักไม่ได้รับการยอมรับจากคนอื่นแต่เขาก็ไม่ได้กังวลใจเขามีความคิดชัดเจนว่าเขาควรเล่นอย่างไรตามข้อมูลที่ไทโรนมาเชลเขียนไว้ก็คือเอริกเทนฮากเคยถูกโค้ชจับออกจากทีมสามเกมเพราะไม่เห็นด้วยกับแนวคิดของเขาแต่ทว่าเมื่อประสบการณ์ของเอริกเทนฮากมีมากขึ้นโดยเฉพาะในฐานะผู้เล่นซีเนียร์เสียงความคิดของเขาก็เริ่มมีน้ำหนักและถูกให้คุณค่ามากขึ้นในภายหลังจากที่เราแยกย้ายกันไปตามทางแล้วกลับมาเจอกันอีกครั้งผมคิดว่าเขาเป็นมากกว่าแค่โค้ชในสนามเพราะมันเหมือนเขาคือมือขวาของโค้ชที่ได้ลงเล่นในสนามเลยตอนนั้นเขาเริ่มทำหน้าที่โค้ชและพูดคุยมากขึ้นและเป็นที่ยอมรับมากขึ้นเพราะเขาเป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์และผู้คนเริ่มคิดว่าบางทีเขาอาจจะพูดถูกแต่ในช่วงเริ่มต้นอาชีพเมื่อคุณยังเด็กและเล่นในทีมชุดใหญ่คุณพูดบางอย่างแต่ผู้เล่นทุกคนกลับพูดว่าคุณกำลังพูดบ้าอะไรอยู่ เอฟ ซี ทเวนเต้คือสโมสรของเอริกเทนฮากตอนเขาตัดสินใจจะเลิกอาชีพนักฟุตบอลเขาก็มีแนวคิดแล้วเรื่องอยากจะทำประโยชน์อะไรให้กับสโมสรต่อในด้านอื่นซึ่งก็คืองานโค้ชเขามีแนวคิดชัดเจนเกี่ยวกับปรัชญาฟุตบอลในแบบที่เขาเชื่อเพราะในอีกทางหนึ่งมันก็คือแนวทางที่ เอฟ ซี ทเวนเต้เป็นมาในอดีตเป็นสโมสรที่ขึ้นชื่อเรื่องการตั้งบอลจากแดนหลังการเล่นเชิงรุกการเล่นแบบ positional play มันแทบจะเป็นปรัชญาของสโมสร เอฟ ซี ทเวนเต้เลยด้วยซ้ำและเอริกเทนฮากก็มีความชัดเจนมากว่าอยากจะให้มันเป็นสิ่งที่ทำตกทอดกันมาตั้งแต่ทีมรุ่นเด็กจนถึงทีมชุดใหญ่ อดีตคนเคยร่วมงานกับเอริกเทนฮากเชื่อนะครับว่าปรัชญาที่ถือกำเนิดแนวทางดั้งเดิมของ เอฟ ซี ทเวนเต้ยุคเรืองรองนั้นยังคงอยู่และยังคงเป็นแนวทางที่เอริกเทนฮากพยายามนำไปปรับใช้ในการทำงานโค้ชของเขาทั้งที่อาแจกและรวมถึงปัจจุบันกับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดด้วยและก็ยังชี้ว่าการที่ฤดูกาลนี้เอริกเทนฮากจะได้ทำทีมเจอกับ เอฟ ซี ทเวนเต้นั้นจะมีความหมายลึกซึ้งสำหรับตัวเขามากๆเพราะ เอฟ ซี ทเวนเต้แทบจะเรียกว่าอยู่ในสายเลือดเขาไปแล้วถึงขั้นที่เขาพยายามรำลึกความทรงจำเลยว่าสักราวสิบปีก่อนหรือน้อยกว่านั้นหน่อยเอริกเทนฮากเคยประกาศว่าสักวันเขาจะกลับไป เอฟ ซี ทเวนเต้แล้วจากนั้นจะพยายามเป็นประธานสโมสรให้ได้ถือเป็นเรื่องราวที่ดีนะครับสะท้อนเห็นถึงความสัมพันธ์ของเอริกเทนฮากกับ เอฟ ซี ทเวนเต้คู่แข่งที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดจะต้องลงเจอกันในค่ำคืนนี้ประเดิมยูโรป้า ลีก สองพันยี่สิบสี่ถึงยี่ ยี่สิบห้า เพื่อที่จะขยายภาพให้เห็นว่าในสายตาคนอื่นอาจมองว่าเป็นแค่เกมนัดหนึ่งแต่กับเอริก เทนฮากเขาจะต้องเก็บแมตช์นี้เอาไว้ในลิ้นชักความทรงจำส่วนตัวอย่างไม่ต้องสงสัยตัวของเอริก เทนฮากเองก็กล่าวบางช่วงตอนในการ press conference ก่อนเกมเอาไว้เช่นกันเพราะสื่อเองก็ทราบดีว่า เอฟ ซี ทเวนเต้มีความหมายกับเขาและเขาตอบว่ามันก็ยากแน่นอนในแง่ความรู้สึกถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากเลือกคู่แข่งสโมสรอื่นเพราะมันคงไม่ใช่เรื่องน่ายินดีแน่ถ้าจะต้องทำให้บางสิ่งบางอย่างที่คุณรักนั้นเจ็บปวดในบรรดาทีมทั้งหมด เอฟ ซี ทเวนเต้คือสโมสรที่ผมติดตามมากที่สุดผมดูพวกเขาในฐานะแฟนบอลในฐานะผู้สนับสนุนไม่ใช่ในบทบาทนักวิเคราะห์ซึ่งมันเป็นวิธีที่แตกต่างในการดูเกม เอฟ ซี ทเวนเต้มอบแต่สิ่งดีๆให้ผมผมเติบโตมาผ่านสถาบันของพวกเขาฉะนั้นแล้วสำหรับผม เอฟ ซี ทเวนเต้คือสโมสรที่มีแต่ประวัติศาสตร์ดีๆมากมายส่วนอัปเดตเกี่ยวกับผู้เล่นบางคนและภาพรวมทีมนั้นเดิมที่ลุคชอที่ยังคงเป็นปริศนาว่าจะสามารถกลับมาได้หรือไม่นั้นตัวเอริก เทนฮากก็ยอมรับว่าผมเองก็ไม่อาจพูดได้ชัดเจนว่าลุคจะกลับมาได้ในช่วงไหนแผนตอนแรกคือเขาน่าจะกลับมาก่อนเบรกทีมชาติตุลาคมแต่ผมไม่อาจมั่นใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะบางทีก็เป็นช่วงหลังเบรกทีมชาติไปอีกนิดหน่อยขณะเดียวกันเมื่อถูกถามเรื่อง format การแข่งขันใหม่ของรายการระดับทวีปซึ่งเนื้อหาหลักๆคือมันจะมีจำนวนเกมที่เพิ่มขึ้นมานั้นเอริก เทนฮากก็ยอมรับว่าทุกวันนี้จำนวนเกมแข่งมาดูจะมากล้นเกินไปซึ่งทำให้ชัดเจนว่าผู้เล่นก็รับภาระหนักกันมากขึ้นซึ่งผมมองว่าบางทีนอกจากมันจะไม่ดีต่อนักฟุตบอลแล้วก็อาจไม่ดีต่อเรื่องการตลาดด้วยก็ได้ในฐานะสโมสรแห่งเดียวเราไม่อาจเปลี่ยนแปลงอะไรพวกนี้ได้ถ้าจะเปลี่ยนมันก็ต้องมาจากความร่วมแรงร่วมใจกันของผู้เล่นกับโค้ชและสโมสรเราต้องทำงานกันในส่วนนั้นเพื่อปรับปรุงและหาสมดุลที่เหมาะสมแน่นอนว่าเราเป็นมืออาชีพนี่คืออาชีพที่สร้างให้เกิดรายได้เข้ามาแต่ขณะเดียวกันเราก็ต้องหาสมดุลด้วยก่อนที่เทนฮากจะปิดท้ายด้วยการตอบคำถามเกี่ยวกับจุดมุ่งหมายความทะเยอทะยานของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของตัวเขาในการเล่นรายการยูโรป้าลีกปีนี้เอาไว้ว่าเป้าหมายที่เราต้องการจะทำให้สำเร็จนั้นหนทางมันยังอีกยาวไกลบางทีมันอาจจะยากที่สุดในบรรดาเป้าหมายที่เรามีด้วยซ้ำเราต้องผ่านเข้าไปเล่นรอบน็อกเอาท์แต่ตอนนี้เราต้องไม่มองอะไรไกลเกินเราต้องโฟกัสที่เกมแต่ละเกมนี่คือเป้าหมายและเป็นหนทางที่เราต้องเดินไปข้างหน้าโดยเกมในค่ำคืนนี้ระหว่างแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดพบกับ เอฟ ซี ทเวนเต้จะถือเป็นการเจอกันครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของทั้งสองสโมสรนะครับเพราะก่อนหน้านี้พวกเขาไม่เคยมีเส้นวาสนาเวียนมาพบกันก่อนเลยแม้แต่ครั้งเดียวไม่ว่าจะรายการใดส่วนถ้าเป็นคู่แข่งจากลีกดัตช์ทีมล่าสุดที่ยูไนเต็ดดวลมาในการเล่นเกมระดับทวีปต้องย้อนไปเดือนธันวาคมปี สองพันสิบเก้า ซึ่งตอนนั้นปีศาจแดงลงเล่นในรายการยูโรป้าลีกแล้วชนะอาเซดักมาไปโดยสกอร์ สี่ต่อศูนย์ และเป็นเกมที่เล่นกันในโรงละครแห่งความฝันเหมือนเช่นเกมที่จะลงเล่นกันในคืนนี้บนสังเวียนบ้านของตนเองทว่ามันมีสถิติอย่างหนึ่งนะครับที่ไม่สู้ดีสำหรับฝั่งของปีศาจแดงมากเท่าไหร่เพราะสองฤดูกาลหลังสุดที่ผ่านมาปีศาจแดงภายใต้การนำทัพของเอริก เทนฮากดูจะไม่ถูกโฉลกกับการเล่นรายการระดับทวีปนัดแรกเพราะย้อนไปปี สองพันยี่สิบสอง พวกเขาเปิดหัวนัดแรกในรายการยูโรป้าลีกรอบแบ่งกลุ่มโดยการแพ้เรอัลโซเซดาดคาบ้านส่วนฤดูกาลก่อน สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ก็ประเดิมหัวนัดแรกแชมเปี้ยนลีกด้วยการบุกไปพ่ายให้กับบาเยิร์นมิวนิกหรือกระทั่งว่าย้อนไปฤดูกาล สองพันยี่สิ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ที่ทีมยังอยู่ภายใต้ยุคกุนซือโอเลกุน่าโซชา ปีศาจแดงก็จั่วหัวเกมแรกในการเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มโดยการพ่ายกับสโมสรยังบอยโดยสกอร์หนึ่งต่อสอง พูดง่ายๆว่า สาม ฤดูกาลหลังสุดมานี้แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดลงสนามเกมแข่งรายการระดับทวีปนัดแรกแล้วจบลงด้วยผลงานแพ้หมดเลย ฉะนั้นจึงต้องมาดูกันครับว่า คืนนี้กับการเจอสโมสรเก่าของเอริก เทนฮากเขาและลูกทีมจะทลายกำแพงอาถรรพ์แพ้เกมแรกที่รันมา สาม ซีซั่นนี้ลงได้หรือไม่ แฟนบอลปีศาจแดงรอติดตามกันได้ในคืนนี้ตามเวลาบ้านเราตรงกับช่วงตีสองครับ